แชร์ด่วนครับแชร์ด่วนครับแชร์ด่วนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แชร์ไปด่วนๆครับแชร์ไปให้ญาติของท่านรู้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณมารายงานตัวแล้วครับอย่างที่บอกนะครับหาก FC ท่านใดที่ดูเป็น FC ของแบงค์นะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านจากบ้านของคุณนะครับใครที่ดูอยู่ผมฝากไลค์รัวๆใครดูอยู่ผมขอฝากกดแชร์คนละสามทีนะครับและเป็นกำลังใจให้กันนะครับอย่าลืมนะหาก FC ท่านใดนะครับมีของเก่านะครับแล้วอยากจะขายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระเหรียญพระเลี่ยมทองพระเนื้อผงนะครับคุณมีของเหล่านี้นะครับแล้วคุณอยากจะขายคุณหยิบของคุณครับแล้วเดินทางมาหาแบงค์ถึงที่ร้านครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณครับตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยครับสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันย้ำนะร้านเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงถึงห้าโมงเย็นคุณมาได้เลยหยิบของของคุณและคุณเดินทางมาเนี่ยคุณมีพระแบบนี้นี่ พระเครื่องพระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่องเอามาเช็คราคาเอามาประเมินราคาเอามาตีราคาฟรีที่เราได้บอกเลยนะประเมินราคาฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวใครเก็บเงินคุณคือโจรคุณจำคำแบงค์ไว้มีหลายคนครับเมื่อวานมีมีคุณอาท่านหนึ่งครับโดนมิจฉาชีพหลอก ต้องพูดแบบนี้โดนมิจฉาชีพที่ใช้ชื่อแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณหลอก โอนเงินสามสิบสามหมื่นเกือบสี่หมื่นบาทโคตรเสียดายอ่ะ ผมบอกเลยโคตรเสียดายโจรตีให้เก้าแสนห้าหนึ่งเหรียญแล้วก็หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งเหรียญผมบอกพี่ๆตรงนี้เลยนะครับใครที่ดูอยู่นะผมฝากหน่อยแบงค์เข็มเพชรประเมินราคาฟรีครับ บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่เก็บ ไม่รู้จะเก็บมาทำอะไรนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่จิราพรสวัสดีพี่ปานีครับสวัสดีพี่มณีรัตน์พี่จิราพรแชร์แล้วขอบพระคุณครับสวัสดีพี่นิยมพี่นิยมแชร์แล้วขอบคุณครับสวัสดีพี่แมนครับอ่ะมาใครเป็น FC ผมคนละหนึ่งแชร์เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมานั่งคุยกันครับ <coughs> วันนี้ไม่มีอะไรมาก นะครับก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้เหมือนเดิม นะครับหลายๆคนถามว่าเฮ้ยแบงค์ พี่มีของมาขายแบงค์เนี่ยพี่เอาพระมาขายแบงค์เนี่ย แบงค์เข็มเพชรรับซื้ออะไรบ้างเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เหรียญเหรียญที่แบงค์เข็มเพชรรับซื้อเป็นเหรียญอะไรบ้างรอแป๊บหนึ่ง นะครับพระ แบงค์ที่แบงค์รับซื้อเป็นแบบไหนบ้างเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งผมขอแชร์ก่อนใครเป็น FC ผมขอคนละหนึ่งแชร์ครับ หนึ่งแชร์แล้วกดไลค์รัวๆให้ผมหน่อยกราบละใครแชร์ขอให้เฮงๆนะใครแชร์ขอให้รวยๆและเจอของแบบนี้นะครับแล้วเอามาขายได้นะครับขอบพระคุณครับ แชร์ก่อนแชร์ก่อน สวัสดีจ้าสวัสดี FC ทุกท่านครับร้านอยู่จังหวัดไหนร้านอยู่กรุงเทพครับ ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยฮะสาขาสี่ย่าน คุณมาได้เลยคุณหยิบของแล้วคุณหยิบมาได้เลยครับมาได้เลยนะเอาแชร์ก่อนนะเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน นะครับ นะครับในทุกๆวันอย่างที่ผมบอกครับ พี่พี่รู้ไหมเดี๋ยวผมขอยกอันนี้แป๊บนึงผมจะได้แบบเอาให้เพื่อนๆได้ดูว่าเฮ้ยไอของแบบเนี้ยมันขายได้นะเฮ้ยไอของแบบเนี้ย มันสามารถแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงขายใครไม่ได้ผมบอกเลยนะเอามาขายผม <coughs> นะครับขายใครไม่ได้เอามาขายผมผมรับซื้อแน่นอนสวัสดีพี่นันทพัฒน์ครับสวัสดีพี่ดักคอฟฟี่ช็อปครับสวัสดีพี่เขียดครับสวัสดีพี่ณัฐวุฒิร้านอยู่จังหวัดไหนร้านอยู่จังหวัดกรุงเทพครับสวัสดีจากทาง TikTok สวัสดีพี่โอติปากใต้เมืองคอนครับสวัสดีพี่คนึงนิดครับสวัสดีครับพี่จันแชร์แล้วพี่อุดรรัตน์บอกว่าโดนเช่นกันนะครับเพจคุณแบงค์มีสองอันเพจมีอันเดียวอ่ะคุณฟังนะ FC ท่านใดที่ดูแบงค์อยู่ แล้วคุณมีของอยู่ที่บ้านแล้วอยากขายเพจแบงค์เข็มเพชรมีเพจเดียวเพจที่มีเครื่องหมายถูกสีฟ้า ย้ำนะครับสวัสดีพี่ชัยยาครับเพจจริงคือเพจที่มีเครื่องหมายถูกสีฟ้าสวัสดีพี่เอธัญนันท์ครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่สาวด้วยนะครับต้องมีเครื่องหมายถูกสีฟ้าอยู่ที่ด้านหลังและจำผมไว้ ไม่ว่าคุณจะเจอเพจไหนก็แล้วแต่แบงค์ประเมินราคาฟรีครับ ประเมินราคาฟรีแน่นอนนะครับสวัสดีครับอ่ะเรามาดูอันแรกกันหลายคนถามว่าเฮ้ยแบงค์ พระเครื่องเนี่ย แบงค์รับซื้อแบบไหนบ้าง พระเครื่องเนี่ยแบงค์รับเช่าแบบไหนบ้าง ใครมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านกดเลขเก้าแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ เดี๋ยวผมขอตอบไลน์แป๊บหนึ่ง ใครมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านกดเลขเก้าให้ผมหน่อยฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับสวัสดีครับมาเลยจ้ะมาเลยจ้ะเอาใครเข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยสิ กดเลขเก้ามานะครับสวัสดีพี่กิติกรครับสวัสดีพี่พันิชาสวัสดีพี่นิยมแชร์แล้วโอ้โหกดเก้ามาเต็มเลยขอบคุณครับองค์แรกที่หยิบให้ดูครับ เป็นพระที่เช่าบ่อยมากพี่ดูนะนี่คือพระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษเนื้อชิน นะครับเนื้อชินสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยใครที่ดูอยู่มีแบบนี้แบงค์รับเช่าครับขอบพระคุณครับองค์ต่อไปครับนี่คือพระคำหมาก นะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนี่เห็นไหมนี่แบบนี้เลยนี่ ใครที่พบเจอแบบนี้แล้วอยากขายติดต่อแบงค์มาแบงค์รับเช่านะครับเมื่อกี้คำหมากใช่ป่ะอันนี้คำข้าวครับสีขาวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำเหมือนกันนะครับแบบนี้มีจำนวนเยอะๆติดต่อแบงค์มาแบงค์รับเช่าแน่นอนนะครับองค์ต่อไปครับนี่คือพญาเต่าเรือนนะของหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองเนี่ย คุณมีแบบเนี้ยคุณหยิบมาเลย คุณหยิบพระของคุณและคุณเดินทางมามารับเงินสดแบบเนี้ยขายแบงค์ได้แน่นอนครับองค์ต่อไปที่หยิบไปดูครับเม็ดแตงครับนี่คือเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนี่เห็นไหมเม็ดจิ๋วๆแบบนี้มีราคานะครับเม็ดจิ๋วๆแบบนี้ว้าย เม็ดจิ๋วๆแบบนี้มีราคานะครับอ่ะใครที่ดูอยู่นะฝากไลค์รัวๆด้วยเนี่ยจิ๋วๆแบบเนี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยสวยๆเม็ดหนึ่งหลักหมื่นองค์ต่อไปครับที่หยิบให้ทุกท่านได้ดูเดี๋ยวผมดูก่อนเอาอะไรดีเอาที่แบบทุกคนรู้จักนี่เหรียญหลวงพ่อแดง เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเสื้อเกาะเมืองเพชรพี่ดูนะนี่เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐเสื้อเกาะเมืองเพชรนี่แบบนี้นี่ใครมีติดต่อแบงค์มาใครมีติดต่อแบงค์มาองค์ต่อไปครับที่หยิบให้ดูครับนี่คือเหรียญหลวงปู่ทวดครับวัดช้างให้ พี่จ๋าดูนะเหรียญรุ่นนี้ถึงแม้จะเป็นเหรียญรุ่นหลังๆแล้วใครมีนะครับพระเครื่องแบบนี้อยากจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินคุณนึกถึงแบงค์เลยองค์ต่อไปครับที่หยิบให้ดูครับหลวงพ่อโสธร แปดสิบปีกรมตำรวจถึงแม้ตอนนี้นะราคาจะ drop ลงมาเยอะ นะครับถึงแม้ตอนนี้ราคาจะ drop ลงมาเยอะแต่ใครมีแบบนี้แล้วอยากขายคุณติดต่อแบงค์มาหยิบพระของคุณนะครับแล้วคุณเดินทางมาเลยนะครับร้านอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสาขาศรีย่านเนี่ยอันเนี้ยเป็นพระเครื่องที่แบงค์รับซื้อ <coughs> และ มีอื่นๆอีกมากมาย นี่อ่ะพี่ดูนี่ เป็นถาดๆแบบนี้ครับใครที่มีพระเครื่องอยู่ที่บ้านแล้วอยากจะขายอยากจะแปลเปลี่ยนเป็นเงินนึกถึงแบงค์เลย มารับเงินสดกลับบ้านนี่พี่รู้ไหมพระเครื่องบางองค์อ่ะมีมูลค่ามากกว่าที่พวกพี่ๆคิดนะ ผมบอกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี นะครับเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อแดงพญาเต่าเรือนอะไรพวกเนี้ยพระเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าบางอย่างเนี่ยแปลเปลี่ยนเป็นเงินได้จริงนะครับที่หยิบให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูเป็นแค่เบื้องต้นพระเครื่องมีอีกเป็นร้อยพระเครื่องมีอีกเป็นพันๆหลวงพ่อที่แบงค์รับซื้อใครดูอยู่กดไลค์รัวๆหน่อยสวัสดีพี่สันวินครับจากประเทศพม่าครับจากเมียนมานะครับก็อย่างที่บอกนะครับพี่ หากว่าคุณอยู่ไหน คุณมีสิทธิ์ที่จะรวย ผมพูดเลยนะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนคุณมีสิทธิ์ที่จะรวยพี่มีพระแล้วใช่ป่ะแล้วพี่ๆดูนี่ นี่เดี๋ยวหยิบให้ดู นี่คืออะไร พี่ดูนี่ นี่คือแบงค์ต่างประเทศ ที่มันยกเลิก ไม่สามารถแลกค่าที่ธนาคารได้ เป็นแบงค์ต่างประเทศรุ่นเก่า ขาดชำรุดมีรอยปากกา นะครับย้ำนะแบงค์ต่างประเทศรุ่นเก่าขาดชำรุดมีรอยปากกาแบงค์รับซื้อนี่สิงคโปร์แบบนี้นี่ แลกไม่ได้แล้วที่เป็นรูปเรือแบบนี้แลกธนาคารไม่ได้แล้วคุณเอามาขายเราเรารับซื้อครับใครมีแบบนี้พี่ๆติดต่อมานะแบงค์ยินดีรับซื้อนี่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 ประเทศแปลกๆแบบเนี้ยเนี่ยฟินแลนด์แบบเนี้ยใครไม่ซื้อเราซื้อนะเพราะเราซื้อไปขายสะสมย้ำนะครับเราซื้อไปขายเพื่อสะสมเนี่ยสิงคโปร์แบบเนี้ยเนี่ย เยอะมาก ยู เอส ดอลลาร์ที่มันชำรุดย้ำนะครับที่มันชำรุดอันไหนแลกธนาคารได้คุณเอาไปแลกเลย นะครับคุณเอาไปแลกเลยแต่ถ้าเนี่ยเนี่ยจีนรุ่นเก่าแบบเนี้ย มันไม่มีใครซื้อ ธนาคารมันไม่รับ คุณหยิบของคุณแล้วคุณเอามาลิ เอามาสิ นะครับติดต่อมาแบงก์ต่างประเทศเนี่ยต้องบอกว่าบางบ้านมีโคตรเยอะ บางบ้านมาทีรับเงิน สามหมื่น นะครับเนี่ยสกอตแลนด์บางบ้านมาทีรับเงิน ห้าหมื่น นะครับอิตาลีครับ อย่างที่บอกครับแบงก์ซื้อเอามาสะสมอย่างที่บอกครับแบงก์ซื้อเนี่ยต้องบอกว่าเป็นธนบัตรชำรุดผมก็ซื้อใครที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีพวกเนี้ยแล้วพี่ๆอยากจะขายเนี่ยเนี่ยอเมริกาแบบเนี้ยเนี่ยพี่เอาไปแลกที่ไหนอะมีรอยปากกา มีรอยชำรุดแบบเนี้ยมันแลกที่ไหนไม่ได้แต่หากคุณมีแล้วคุณอยากขายคุณหยิบมาที่ร้านแบงค์เข็มเพชรครับอ่ะ แล้วพี่ๆดูนี่เดี๋ยวผมมีอะไรให้ดู อันนี้ <coughs> อาจจะเป็นของที่มันไกลตัวทุกคน อันนี้อาจจะเป็นของที่ต้องบอกว่าเฮ้ยมีบางบ้านไม่มีบางบ้านแต่ใครมีแบบนี้คุณอย่าพลาดนะครับ ผมบอกเลยนะใครมีแบบนี้คุณอย่าพลาดอ่ะขอไลค์คนละสามที เดี๋ยวหยิบให้ดูแบงค์จ่ายเงินชุดเนี้ย หกแสน จากขอบคุณพี่นิยมครับจากอะไรรู้ป่ะ จากของที่เขาคิดว่าไม่มีมูลค่าจากของที่เขาคิดว่า เป็นทองแดง แต่มาขายแบงค์รับเงินกลับบ้านเกือบหกแสน คุณคิดว่าเยอะไหมล่ะ เงินหกแสนเยอะนะ จริงไหม นะครับเหรียญต่างประเทศรับไหมเหรียญต่างประเทศก็รับนะครับต้องลองเอามาดูนะครับเหรียญต่างประเทศเนี่ยรับแต่ที่มันเป็นเหรียญใหญ่ๆอ่ะนะครับเหรียญใช้เนี่ยราคาไม่แพงเลยถูกมาก นะครับหากเป็นเหรียญใช้ราคาจะถูกมากอ่ะมีใครกดไลค์ไหมอ่ะไม่มีใครกดไลค์ให้ผมเลย TikTok Facebook เหงาเลยวันนี้ สวัสดีพี่หน่อยนะครับสวัสดีน้องเหมียวนะครับสวัสดีครับอ่ะเรามาดูกัน พี่ดูนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอวางดีๆก่อน วุบปับ ปึ๊บปับ ขอบคุณไลค์รัวๆนะครับอ่ะแล้วทุกคนมาดูครับนี่ อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะอ่ะพี่ๆดูนี่ เฮ้ยบ้านยายฉันมีเลยแบบเนี้ยบ้านยายฉันมี บ้านยายฉันมีแบบเนี้ยอ่ะพี่ดูนี่ พี่ ผมฝากบอกพี่ๆหน่อยนะแบบเนี้ย ขายได้เส้นละเป็นแสนนะแสนสองแสนนะ นะครับใครที่ดูอยู่เฮ้ยที่บ้านยายฉันมีเลยแบบเนี้ยคุณแบงค์ไอ้สีแดงๆแบบเนี้ย ฟังให้ดีนะครับไม่ใช่ทองแดงนะครับ เข็มขัดสี่เส้นนี้ พี่ฟังนะ ผมซื้อมาจาก FC ท่านหนึ่ง คิดว่าเป็นเข็มขัดทองแดง แจกไปแล้วสองเส้น เหลือสี่เส้นที่เอามาหาแบงค์เข็มเพชร ผมถามพี่พี่ไม่รู้เหรอครับ ว่าเข็มขัดอันนี้มันมีมูลค่าพี่ก็บอกว่าไงว่า ถ้ารู้แล้วจะไปแจกเหรอ แจกให้คนงานไปสองเส้นนะครับ เนี่ย เส้นหนึ่งแสนกว่าเกือบสองแสนนะ อยู่ที่เปอร์เซ็นต์อยู่ที่น้ำหนัก เข็มขัดนาคนะครับ พี่ดูนะ ใครที่มีแบบนี้นี่นี่จับแบบนี้พี่ดูดิ เยอะไหมล่ะ เยอะไหมล่ะ เอาใครบอกว่าเยอะพิมพ์เยอะให้ผมหน่อย สี่เส้นนี้น้องท่านนี้รับเงินเกือบแปดแสน พี่คิดว่าเยอะพิมพ์เยอะให้ผมหน่อย นี่แหละครับ สิ่งที่ผมได้ <coughs> นี่แหละครับ สิ่งที่ผมค้นพบเจอว่า เวลามี FC ของเราไปรื้อเจอของพวกนี้แล้วเอามาขายแล้วรับเงินเยอะๆ มันเกิดความภาคภูมิใจครับ ว่าสมบัติของเขาของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่ทิ้งไว้เนี่ย เขาได้เอามาสร้างประโยชน์ ดีนะที่เขาเห็นคลิปผมก่อน ถ้าไม่งั้นน่ะ ผมบอกเลยนะ เขาแจกหมดแน่นอน เข็มขัดสี่เส้นรับเงินเกือบแปดแสนน่ะ คุณว่าเยอะหรือน้อยล่ะ ผมถามคุณแค่เนี้ยแปดแสนเยอะหรือน้อยสำหรับผมโคตรเยอะนะครับ ตอนเช้าเนี่ย <coughs> สำหรับตัวผมผมก็จะมา ไลฟ์สดพูดคุยสำหรับผมตอนเช้า ผมก็จะมาไลฟ์สดให้กับ FC ทุกท่านว่าเฮ้ยแบงค์เข็มเพชรเนี่ย ตัวจริงนะ ประเมินราคาฟรีเนี่ยมีหลายคนถามเนี่ยเนี่ย เนี่ยส่งรูปมาประเมินแล้วต้องเสียค่านู่นค่านี่ต้องโอนเลยไหมคะอย่าไปโอนนะครับใครโอนแล้วไปแจ้งความเลยนะ ใครโอนเงินให้กับโจรไปแจ้งความเลยนะครับอย่างที่บอกแบงค์ต่างประเทศเหรียญต่างประเทศพระเก่าพระใหม่พระกล่องพระกุคุณมีปุ๊บคุณหยิบมาแล้วคุณมาขาย มาขายมาเอาเงินสดกลับบ้าน นะครับพี่ใครที่ดูอยู่ฝากหน่อยนะมีพระเครื่องมีสิทธิ์รวยนะจ๊ะนะครับอ้าวใครมีคำถามถามมาเลย ใครมีคำถามถามมาหน่อยเร็ว ใครอยากรู้อะไรบ้างถามมาได้เลยนะครับหุ่นพยนต์เล่นไหมหุ่นพยนต์ผมไม่ได้เล่นเลยนะครับก็มีของอาจารย์ลอยนะ นะครับอาจารย์ลอยนะครับทองนาคอย่างสวยขอบพระคุณพี่วลีรัตน์ครับอย่างที่บอกครับของพวกนี้จะมีมูลค่าก็ต่อเมื่อของพวกนี้มันอยู่ถูกที่และถูกเวลาไม่ใช่ เราไปมโนเองไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราไปคิดเองแม่งอะไรวะเข็มขัดดำๆแล้วมันจะขายได้เหรอของแบบนี้ย่าทิ้งไว้โอ้ยย่าฉันคงเอาของแบบไม่มีราคามาให้ฉันหรอกพี่อย่าลืมนะครับบางบ้านเนี่ยขายของเก่าที่บ้านเนี่ยซื้อบ้านใหม่ได้เป็นหลังๆนะ บอกเลยนะซื้อบ้านใหม่ได้เป็นหลังๆนะครับ นะครับเยอะนะครับขอบพระคุณครับอ่าคำถามจากพี่อลิอลิสลานะครับแบงค์ร้อยพระเทพรับประเมินราคาไหมคะแบงค์หนึ่งร้อยบาทประเทศบอกก่อนเลยธนบัตรแบบนี้ที่มันมีราคามันจะต้องมีตัวอักษรสีแดงปรากฏอยู่บนธนบัตรนะครับมันจะเขียนคำว่าตัวอย่าง ฟังนะมันจะเขียนคำว่าตัวอย่างปรากฏอยู่บนธนบัตรแบบนี้ถึงมีราคาแต่ถ้าไม่มีคำว่าตัวอย่างไม่แพงแบงค์ยังไม่ซื้อ นะครับไม่แพงแบงค์ยังไม่ซื้อนะครับรับซื้อเหรียญเก่าไหมรับครับเหรียญเก่าเนี่ยต้องบอกก่อน แบงค์ไม่ได้ซื้อทุกเหรียญ เหรียญเก่าเนี่ยต้องบอกก่อนมันไม่ได้ขายได้ทุกอันหรอกพี่ชายมันไม่ได้ขายได้ทุกอันหรอกพี่สาวแต่ บางเหรียญขายได้แล้วหายเหนื่อยเลย เดี๋ยวผมหยิบไปดูบางเหรียญขายได้แล้วหายเหนื่อยเลยต้องพูดคำนี้ จริงๆเหรียญแลกบ้านก็มี เหรียญแลกรถก็มี คุณคิดว่าเอาอย่างนี้ เหรียญเหรียญหนึ่งหากขายได้อนละห้าแสนคุณคิดว่าเหรียญนั้นจะหายากไหมครับ คนพม่านะครับคนพม่านะครับอย่าพิมพ์ซ้ำๆนะครับระวังโดนบล็อกนะฮินซอลินอะไรเนี่ย นะครับพิมพ์ซ้ำๆระวังโดนบล็อกนะครับรับซื้อเหรียญเก่าไหมรับนะครับ นะครับอ่าอ่ะคุณคิดว่าเงินห้าแสนเงินหนึ่งล้านเยอะไหมล่ะ หายากไหมเอาหายากหรือหาไม่ยากพิมพ์บอกหน่อยเงินห้าแสนเอาห้าแสนพอ เอาห้าแสนพอ คุณคิดว่าเงินห้าแสนหายากไหม ยากไม่ยากพิมพ์บอกผมหน่อยสวัสดีพี่ปองครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่รู้ไหม เงินห้าแสนสำหรับผมอะ หายากมาก ถึงยากที่สุด ไอเหรียญที่คุณเอามาขายและจะคิดว่าคุณจะขายได้ในราคาห้าแสนเหมือนกัน และระมัดระวัง ระมัดระวังกราบแล้ว อย่าไปโอนเงินนะ เนี่ยเนี่ยอ่ะพี่เนี่ยสวัสดีพี่นพรัตน์ครับไปไปที่ร้านได้เลยครับ เนี่ย <coughs> พี่คันชิดถามว่าซื้อขายต้องทำใบด้วยไหมเนี่ย พี่แล้วเพจปลอมมันเยอะมาก แหกปากตะเบงแหกปากบอกไปไม่ทันจริงๆไม่ทันเมื่อวานลูกค้ามานั่งหน้าร้านยังมาโอนหน้าร้านเลยผมก็งงกับโจรมากเลย <coughs> ผมก็งงกับโจรมากเลย อย่าไปโอนเงินนะครับ นี่พี่เห็นไหมเขาออกข่าวเนี่ยใครเห็นข่าวบัญชีม้ามั่งไอ้บัญชีม้าที่เขาบล็อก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 เนี่ย ใครเห็นข่าวพิมพ์เห็นข่าวให้ผมหน่อยอะ เดี๋ยวคุยกันสองนาทีเดี๋ยวหยิบเหรียญที่เด็ดให้ดูเหรียญหยิบเหรียญหายากให้ดูด้วยอะนะครับ อ่ะ นะครับ ร้านอยู่ไหนตรงข้ามแบงก์กรุงไทยสี่ย่านครับ แอดมินช่วยเฮนซอลินเนี่ยถ้าพิมพ์แบบนี้สักสองสามทีช่วยบล็อกให้หน่อยนะครับ ช่วยบล็อกให้หน่อยนะนี่น่าจะเป็นคนพม่านะครับเฮนซอลินร้านอยู่ที่ไหนครับตอบมาเป็นร้อยสิบตอบมาเป็นสิบครั้งแล้วนะครับถ้าพิมพ์ซ้ำแบบนี้ โดนบล็อกแน่นอนเดี๋ยวผมขออนุญาตบล็อกก่อนนะครับ เพราะพูดแล้วไม่เชื่อนะครับนะครับฝัดข้อฟาร์มนะครับ ไม่ต้องดูครับ นะครับบล็อกเลยนะครับสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญนะครับ พูดจริงไม่ไม่โกหกเพราะไม่รู้จะโกหกทำไมพี่ บล็อกเลยบล็อกเลย เนี่ย เนี่ยเนี่ยน่าจะเป็นคนพม่าแน่นอนผมบล็อกเลยนะครับผมขี้เกียจคุยนะครับ บอกแล้วอย่าฝัดข้อความนะครับพิมพ์ซ้ำๆบ่อยๆโดนบล็อกแน่นอนนะครับ สวัสดีพี่นพรัตน์นะครับอ่ะ แล้วคุณดูนี่นี่บล็อกแล้วผมขี้เกียจคุยครับบล็อกนะครับ นะครับขอบคุณครับอ่ะ เตือนกันแล้วอะไรกันแล้วเดี๋ยวเขาจะคิดว่าเราอ่ะเป็นคนปั่นนะครับ ขอบพระคุณครับอ่ะคุณดูนี่ คุณคิดว่าเงินห้าหมื่นเงินแสนหายากไหมสำหรับผมหายากมากและคุณดูนี่บล็อกเลยครับเป็นต่างด้าวเป็นสแกมเมอร์ใช่ครับผมผมเนี่ยบอกก่อนนะตอนนี้มี คนต่างชาติคนพม่าเนี่ยมาเยอะมากผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาด้วยสาเหตุอะไรเยอะมาก มาที่ร้านเนี่ยวันหนึ่งต้องมีประมาณยี่สิบคน นะครับเป็นพี่น้องพม่าเนี่ยและหลายๆคนโดนพม่าด้วยกันหลอก จริงๆครับหลายๆคน โดนพม่าด้วยกันหลอกให้โอนเงินค่านู่นค่านี่ บอกเลยนะอย่าไปโอนนะแล้วนี่คุณดูนี่อ่ะนี่ให้ดูอ่ะ เนี่ย เหรียญยี่สิบห้าตังค์ตาแผ่นดินเดี๋ยวให้ดูแบบชัดๆเนี่ย พี่คิดว่าเหรียญหนึ่งขายได้อนละห้าหมื่นเนี่ย คุณคิดว่ามันง่ายมันยากหรือมันง่าย คุณคิดว่ามันยากหรือมันง่าย อ่ะคุณดู แป๊บนึงนะครับ เนี่ยโดนบล็อกอีกแล้ว TikTok บล็อกอีกแล้ว อ่ะพี่ดูนะไอเหรียญพวกเนี้ย หายากมากนี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์รัชกาลที่เก้าตาแผ่นดิน ย้ำนะเป็นเหรียญตาแผ่นดินมีราคาต้องเป็นพิมพ์เล็ก ขีดลงที่กลางพอพานเท่านั้น <coughs> ขีดลงที่กลางพอพานเท่านั้น เป็นแบบธรรมดาไม่ซื้อเป็นแบบธรรมดาไม่มีราคา นะครับเอาเป็นว่าใครที่ดูอยู่นะผมขอฝากหน่อยแชร์คลิปนี้ครับไปให้ญาติไปเพื่อนของคุณรู้ว่าแบงค์เข็มเพชรประเมินราคาฟรี บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่มีการเรียกเก็บใครเก็บเงินคุณคือโจรใครเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพคุณเชื่อผมนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดมีของเก่าอยากจะขายมีพระเครื่อง มีพระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่อง นะครับพระเก่าพระใหม่พระกุพระกล่องคุณอยากจะขายคุณหยิบพระของคุณและคุณเดินทางมา ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามแบงก์กรุงไทยหรือว่าธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านร้านเปิดทุกวันมาได้เลยแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นมารับเงินสดแต่ต้องเปิดใจนะครับมีทั้งของขายได้และของขายไม่ได้ไม่ใช่ของที่บ้านคุณจะขายได้ทุกอย่างวันนี้ครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณครับขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวจะรีบเข้าร้านและไปรอคุณอยู่ที่ร้านใครที่ดูอยู่ตรงนี้ขอไลค์รัวๆคนละสามทีขอไลค์รัวๆคนละห้าทีเป็นกำลังใจให้กันวันนี้ครับแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนพบเจอกันใหม่ที่ร้านนะครับรอคุณอยู่นะร้านตั้งอยู่ตรงข้ามแบงค์กรุงไทยสาขาที่ย่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮงๆนะเฮงๆนะจ๊ะเฮงๆนะจ๊ะ